สวัสดีพี่น้อง เฮ็ดบอนอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ เอายายทิพย์อ่อนนั่นไปใส่มาบาดนี้ หาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หาไฟแช็กพี่น้องเอาไว้ถ้าล่นเสือก ต้องล่นน้ำพี่น้องยายทิพย์ก็ตัดไว้เรียบร้อยแล้ว ว่านยายเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ได้หลายพี่น้องเฮ็ดมื้อละยี่สิบหน่วย ขายหมดก็คือพ่อเฮ็ดใหม่ เพราะยายทิพย์ก็บ่ว่างเฮ็ดพี่น้องเพราะยายทิพย์ต้องเฮ็ดดอกไม้พร้อม ก็เลยเฮ็ดมื้อละหน่อยเอาพี่น้อง มัดไว้แล้ว มัดใส่บัก ใส่ดาวตกพี่น้อง ใส่ไฟดาวตก นี่ ยายทิพย์อันบอนเขาบ่มาส่งยายทิพย์ก็เลยเก็บลูกบอนน้อยมาเฮ็ดพี่น้อง เสียดายมันเนาะ ขายได้คือเก่าพี่น้อง เก็บลูกบอนน้อยมาเฮ็ด ขายพอได้ตื้มกันไปพี่น้องอย่างละนิดละหน่อย อย่างละนิดละหน่อยบอนแน่ดอกไม้น้ำแว่นตาพร้อม แต่แว่นตายายทิพย์ยังทันได้จับอยู่พี่น้อง ของสิเฮ็ดหลายอย่างหลายแนว แว่นตาก็ยังทันได้จับ เฮ็ดบอนซะก่อน ดอกไม้คือสิแม่นมื้ออื่นพุ่นล่ะยายทิพย์จั่งสิเฮ็ดดอกไม้ อันนี้มันดอกน้อย ตัดก้นอีกก่อนพี่น้องอันนี้มันดอกน้อย น้อยเราต้องตัดให้มันจำเนาะ เพราะว่ามันสิ ไปทางใดล่ะ เพราะว่ามันสิบ่อนทอกันกับลูกบอนน่ะนะ ต้องตัดออกอีก ตัดให้มันจำจั่งสิพอดี มันบ่พอดีเราก็ตัดออกใหม่ มันยาวหลายเราก็ตัดออกใหม่ พอดีเลย พอดีเลย ดึงเชือกมาพี่น้อง ยาวหลายก็ ยาวหลายก็เปลืองสาย แล้วก็ไฟร่นบ่ให้มันมุ่ยเนาะพี่น้อง พัดลม เปิดพัดลม แล้วก็ดึงเชือกออก ส่ำนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ รวดเร็วทันใจ <laughs> แล้ว ใส่ละถุงยายทิพย์ ก็สิเฮ็ดสีส้มซะก่อนพี่น้อง ลงไป อันนี้มันยาวเราก็ตัดออกพี่น้อง ตัดออก ก็มัดคือเก่า น้อยๆจั่งซี้ก็ได้ลูกละร้อยอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่ใกล้เมืองท่องเที่ยวก็เฮ็ดไปขายเด้อ <laughs> ต่ำสุดก็ห้าสิบบาทอยู่เด้อพี่น้องนี่ ส่ำนี้หนึ่ง พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำอยู่เด้อยายทิพย์ก็บ่เฮ็ดไปหลายดอกมื้อละยี่สิบหน่วย พี่น้อง เฮ็ดหลายอย่างมันเฮ็ดบ่ทัน คนเดียวเนาะ ตื่นขึ้นมาก็เที่ยงก็บ่ายแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วสิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน แล้วสิมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้หลายอย่าง จักหน่อยก็ว่าลงขายของล่ะห้าโมงหกโมงก็ลงแล้ว เฮ็ดบ่ทัน ยายทิพย์ก็เลิก เลิกมาตีสองเนาะ เลิกมาตีสองก็กินข้าวอาบน้ำก็ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน เพื่อสิได้นอนก็หกโมงเช้า ยายทิพย์ก็ไปซื้อแกงมากินซะก่อนก่อนนอน ตีห้าหกโมงเขาเจ้าก็แกงขายแล้วนะ แล้วข้าวเช้ายายทิพย์ตีห้าหกโมง <laughs> ฟ้าวนำเวลา ยายทิพย์ก็ได้เฮ็ดงานก็เฮ็ดฟ้าวฟ้าว ขายของก็ฟ้าวพี่น้องว่าซั้นบ่ทันหมู่ หมู่เขาสิขายหมดหนีจาก <laughs> เฮ็ดหยังก็มีแต่แนวฟ้าวฟ้าว คนมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ แม่ค้าหลายเราคันบ่ฟ้าวบ่ คันมัวแต่นั่งแต่ยืนอยู่เราก็บ่ได้ขายเนาะ บ่ทันหมู่เราต้องฟ้าวย่างฟ้าวขายพี่น้อง ชีวิตแม่ค้าขายของ ชายหาดพี่น้องเอ้ยตามปกติ เฮ็ดไปพี่น้องเฮ็ดไป พอได้ค่าบ้านค่าช่อง พอค่าน้ำค่าไฟ พอได้อยากได้กินพี่น้อง พอได้ส่งลูกเรียน <laughs> ภาระหลายยายทิพย์พี่น้อง ของอีก ยายทิพย์ภาระหลายหลายพี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังใจยายทิพย์ให้ด้วย ลูกเต้า ลูกชายหลาก็ยังเรียนหนังสืออยู่ บนไฟ ลูกเรียนจบสิได้สำบายบ่พี่น้อง ยายทิพย์ ว่าลูกชายหลานเรียนจบ ยายทิพย์ก็สิภูมิใจดอกพี่น้อง อดเอา เขาสิบ่ได้ลำบากคือเจ้าของแม่นบ่พี่น้องว่า ลูกเรียน จบสูงแน่ ซ้ำมันเรียนได้น่ะพี่น้อง ไงเขา จบมาเขาก็สิได้มีงานทำดีๆเขาสิบ่ได้ลำบากคือแม่ แม่นบ่พี่น้องว่า แม่ลำบากคักเฮ็ดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยยายทิพย์ เฮ็ดมาซุอย่าง สู้ขายของบ่ได้ ฮู้จั่งซี้ยายทิพย์ก็อยู่บ่ไปเฮ็ดงานอื่นล่ะพี่น้องเอ้ย ขายแต่ของนี่ล่ะ <laughs> บ่ฮู้เนาะแต่กี้ยายทิพย์ก็บ่ฮู้ บ่ฮู้หม้องขายของ ว่าบ่ฮู้ยายทิพย์ก็มาขายหลายปีแล้วล่ะว่า <laughs> แต่เป็นสาวอยู่พู้นแหม เป็นหยังคือบ่มา เกาะสมุยซั้นเดะยายทิพย์ว่า โอ้ยยุง ถ้าเป็นสาวคือบ่มารู้จักเกาะสมุยแหน่ซั้นเดะ ลำบาก ลงไป มันบี้เราก็บีบคืนได้พี่น้อง บ่ต้องย้านมันแตก <laughs> บ่ต้องย้านมันแตกมันบีบ มันบี้เราก็บีบคืนได้มันยาวกันพี่น้อง มันยาวหลายมันก็ ตัดออก อืม แล้วเราก็ตัดออก มันพอดีกับปากอันนี้พอดีเนาะ แต่พอดีกับปากอันนี้พอดี เฮ็ดไว้กันมุ้ย เพราะมันเป็นเสือกลมพี่น้อง เสือกลมคันเฮาบ่มี ล่นไฟไว้มันก็มุ้ย ก็หลุด เสร็จแล้วพี่น้อง นี่ เขาก็เปิดไฟตรงนี้ นี่ แกงหลอกขายเด็กน้อยยามมื้อแลง <laughs> ว่ามันแต่เด็กน้อยดอกผู้ใหญ่ก็เล่นคือกันพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ยาย ทิพย์ ชาแนล นี่เด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย